สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนเลยครับ ปอร์โตริโกครับเอาชนะทางด้านของบาฮามาสไป เจ็ดประตูต่อศูนย์บังกลาเทศเสมอกับอัฟกานิสถานไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อิหร่านเอาชนะฮ่องกงไป สามประตูต่อหนึ่ง เนปาลเอาชนะไต้หวันไป สองประตูต่อศูนย์ บาห์เรนถล่มเอาชนะกัมพูชาไป แปดประตูต่อศูนย์ ยู เอ อี เอาชนะมาเลเซียไป สี่ประตูต่อศูนย์ ทีมชาติไทยเสมอกับอินโดนีเซียนะครับไป สองประตูต่อสอง อินเดียพ่ายกับกาตาร์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปาเลสไตน์เอาชนะสิงคโปร์ไป สี่ประตูต่อศูนย์ และออสเตรียเอาชนะทางด้านคูเวตไป สามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอลีกของออสเตรียนะครับ อดิไลด์ยูไนเต็ดเสมอกับเวสเทิร์นซิดนีย์ไป สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องของทีมชาตินะครับ คู่ระหว่างญี่ปุ่นกับจาเมกาคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เอาชนะลิเตนสไตน์ไป เจ็ดประตูต่อศูนย์ อันดอร่าพ่ายกับทางด้านไอร์แลนด์ไป หนึ่งประตูต่อสี่ มอลโดวาพ่ายกับทางด้านตุรกีไป ศูนย์ประตูต่อสอง ยูเครนเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เบลเยียมเสมอกับกรีซไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และแอลจีเรียครับเอาชนะมอนเตเน มอริเตเนียนะครับไป สี่ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาหนึ่งของโรมาเนียครับโวลันทารีเอาชนะทางด้านของ ดูนาลิสไป สี่ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอล ลาลิก้าสองรอบเพย์ออฟ semi-final นะครับลาโยบายากาโน่นะครับเอาชนะทางด้านเลกาเนสไป สามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับโบลิเวียครับเอาชนะด้านเวเนซุเอลานะครับไป สามประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ